ช่องว่างที่ใกล้ที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เรียกว่าอ้อมกอด สวัสดี หนีเห่า สวัสดีทั่วไทย สวัสดีไปทั่วโลกนะคะ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ อีพาก Channel ค่ะ หนึ่งช่องกับ YouTube ตรงนี้ที่คุณสามารถรับชมรับฟังได้พร้อมกัน ทั่วไทยและทั่วโลก ขอบคุณทุก Subscribe นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยค่ะ รอยยิ้มสร้างสุข บ่าดีลืมไอ้เหนือเจ้า ช่องว่างที่ใกล้ที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เรียกว่าอ้อมกอด ช่องว่างที่ไกลที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เรียกว่าการรอคอย ช่องว่างที่แนบสนิทที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เรียกว่าการให้อภัย ช่องว่างที่น่ากลัวที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกัน เรียกว่า ทั้งที่สายตามองมาแต่กลับมองไม่เห็น อีพาก Channel อี พี นี้ขอนำเสนอหนังสือชีวิต ขอบคุณบทความดีๆ และขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามสดับรับฟังเรา รอยยิ้มสร้างสุขขอเน้นย้ำแหมรอบหนึ่งนะเจ้า หากเราทุกคนเปรียบเสมือนหนังสือ อ่านคนอ่านยากกว่าภาษาใดๆในโลกเปิ้นว่าไว้จะอ่านเจ้า คนบางคนยื่นร่มให้คุณในวันที่ฟ้าใสสว่างแดดจ้า และพอวันฝนตก เขากลับดึงร่มเขากลับคืนแล้วก็เดินหันหลังให้คุณไปอย่างไม่ใยดี หากคุณอ่านคนคนหนึ่งและมาถึงบทบทนี้บดีโกรธบดีเคืองเปิ้น เพราะไม่มีใครบนโลกนี้ ยอมเปียกฝนแทนคุณ นอกจากพ่อแม่ และเหนือสิ่งอื่นใด ร่มคันนั้นบัดใจของเราตั้งแต่แรก ฉะนั้นบ่ได้เคืองเปิ้น โกรธเปิ้น แม่นก็เจ้า บ่ได้ลืมนะคะ รอยยิ้มสร้างสุขได้ คนบางคนยามคุณมีทรัพย์สิน ยามคุณมีชื่อเสียง จากคนที่ไม่คุ้นเคยหรือไม่รู้จักกัน กลับเข้ามาทัก กลับเข้ามาลุมล้อม ประหนึ่งรู้จักกับคุณเป็นร้อยปีพันปี ประหนึ่งรู้จักกับคุณเป็นร้อยชาติพันชาติ แต่พอคุณลงจากเวทีแห่งละครชีวิตนั้น เขากลับหายไปแบบไม่ใยดี แม้แต่ยืนอยู่ตรงหน้า ก็ทำเป็นไม่รู้จัก หากคุณกำลังอ่านคนคนหนึ่ง และอ่านมาถึงบทบทนี้ บดีโกรธ บดีเคืองเปิ้น เพราะตอนที่คนเหล่านั้นเข้ามา เขาไม่ได้เข้ามา เพราะเขารักหรือว่าชื่นชมตัวคุณ เขารักและเขาชื่นชมผลประโยชน์ และบัดนี้ผลประโยชน์เหล่านั้นมันหาไม่ได้จากตัวคุณอีกแล้ว คุณต้องย้อนกลับมามองตัวเอง ตอนที่เขารุมล้อม คุณเสแสร้งเหมือนที่เขาเสแสร้งต่อคุณหรือเปล่า หากเสแสร้งก็สมน้ำสมเนื้อ หากไม่เสแสร้งก็สมเหตุสมผล และแน่นอนที่สุดนะคะ คือเราต้องเจอและเราต้องเจอบทชีวิตหรือว่าบทบาทชีวิตของคนอีกเยอะ ไม่ว่าจะเป็นบทดี บทร้าย หลากหลาย เราต้องเก็บเกี่ยวมาเป็นประสบการณ์ บ่ได้โกรธ บ่ได้อยู่กับความเคืองแค้น ปล่อยวาง เข้าใจ และยิ้ม เพราะรอยยิ้มสร้างสุขได้ และอย่าลืมเลยทีเดียวนะคะ หนังสือมีหลากหลาย บางเล่มสอนให้เราใช้ชีวิต บางเล่มสอนให้เรารู้จักชีวิต บางเล่มสอนให้เรารู้จักความสุข โศก ภพและพลาก บางเล่มสอนให้เราหัวเราะ สอนให้เราร้องไห้ ดีใจเสียใจ บางเล่มสอนให้เรารู้จักรักใคร่ รู้จักชิงชัง บางเล่มเกิดประโยชน์จนชีพวาย และไม่ว่าจะเป็นหนังสือชนิดใด แบบไหนสอนอะไร หน้าสุดท้ายมักจะมีบทสรุปให้เข้าใจเสมอเสมอบางเตื้อแต่ละบทด้วยซ้ำเจ้า บทแต่ละบทจะมีสรุป เราก็อย่าลืมสรุปและจำบทสรุป เพื่อทดสอบตัวเก่า ว่าเราจะกลับไปเหยียบไปย่ำหรือไปช้ำไปตอกให้กับตัวเก่า เจ็บอีกก่อ หลาบก่ออีบ่ได้เจ้าบ่ได้ลืมนะคะ อ่านคนเหมือนอ่านหนังสือ ยามที่กำลังอ่านคนอื่น ขอให้คุณอย่าลืม ว่าคุณกำลังอ่านตัวคุณโตย รอยยิ้มสร้างสุขบ่าดีลืมเหนือเจ้า ช่องว่างที่ใกล้ที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกันเรียกว่าอ้อมกอด ช่องว่างที่ไกลที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกันเรียกว่าการรอคอย ช่องว่างที่แนบสนิทที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกันเรียกว่าให้อภัย และช่องว่างที่น่ากลัวที่สุดระหว่างมนุษย์ด้วยกันคือ เห็นกันแต่เหมือนมองไม่เห็น ไม่ได้ลืมนะคะ รักกันไว้เถิด และให้โอกาสให้อภัย แต่บ่ดีให้มากเกินไป เพราะคนที่เราให้โอกาสเขามากเกินไป เขาอาจไม่ได้คิดว่าคุณเป็นคนดี แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณหลอกง่าย โอกาสให้กับคนที่รู้สำนึก คือการให้เริ่มต้นใหม่ หากโอกาสให้กับคนที่ไม่รู้สำนึก คือการได้เริ่มต้นหักหลังใหม่อีกครั้ง หากมันแย่ ก็แค่หัวใจตัวเก่าพองเปิ้นว่าไว้จะอ่านเจ้า รอยยิ้มสร้างสุขเน้นย้ำแหมรอบหนึ่งบ่ได้ลืมนะคะ ดูแลสุขภาพ เริ่มต้นง่ายๆ เลือกรับประทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ สามข้อต่อยอดให้ชีวิตของเรามีสุขได้ รอยยิ้มแบ่งปันกัน สร้างสุข ขยายสุข ขอบคุณทุกการสดับรับฟัง เจอกัน อี พี หน้า ขอพระเจ้าอวยพระพร ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีเจ้าค่ะ